ผมไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ ทำใส่ PowerPoint ไม่ง่ายกว่าวะ
เฮ้ยแต่เราว่าถ้าถ้าใส่บอร์ดนำเสนออ่ะมันจะทำให้เนื้อหาชัดเจนขึ้นเปล่าวะ
มันก็น่าชัดเท่ากันนะเว้ย ทั้งบอร์ดทั้ง PowerPoint มันน่าเท่ากันหมดนะ
ไม่เนื้อหาจะเยอะกว่ากันเลยนะ
เอาอะไรมาวัด เนี่ย PowerPoint มันได้ตั้งหลายหน้า เปลี่ยนสไลด์ได้เป็นตั้งเยอะแยะ แล้วฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเดียวเว้ย
เฮ้ยทำไมไม่ฟังความเห็นกันบ้างวะถ้าเพื่อนตัวเองอย่างนั้นทำคนเดียวดิ
เฮ้ย ไปเลยนะ อย่าให้เห็นหน้าอีกเว้ย และผมก็รู้สึกตัวว่า ผมเริ่มมีปัญหาเมื่อต้าไม่อยู่ ผมเลยต้องมานั่งทำงานในส่วนของต้า ซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อน และมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับผม
โดนัทมาทำอะไรเหรอ
อ๋อ มาทำโครงงานอ่ะ แล้วหญิงมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เรามาซ้อมละครภาษาอังกฤษอะแล้วโดนัทมาทำงานคนเดียวเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอก เขาทำกับต้า เออหญิง หญิงเคยทะเลาะกับเพื่อนไหม
อืม เคยสิ
เออ แล้วหญิงอ่ะ เวลาทะเลาะกับเพื่อนอ่ะ หญิงทำไง
ถ้าเป็นเรา เราจะเป็นฝ่ายขอโทษก่อน บางทีเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครถูกใครผิด อย่าให้ทิฐิโง่ๆมาทำให้เราเสียเพื่อนคนหนึ่งไปเลยเหรอ
พี่หญิงทำไมมาซื้อน้ำนานจังอ่ะ อาจารย์เขาเรียกแล้วนะ
อ้าว น้องเรียกแล้ว เดี๋ยวเขาไปถ่ายละครก่อนนะ อืม บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวไปซ้อมละครต่อ บ๊ายบาย
โทรมาทำไมวะ
เฮ้ยกูขอโทษว่ะเฮ้ย
เออ ช่างเถอะ กูก็ขอโทษว่ะ
เฮ้ยโครงงานยังไม่เสร็จแล้วเนี่ยช่วยหน่อยดิ
เออได้